สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Venom Let There Be Carnage นั่นเองนะครับ ในไทยเองเนี่ยยังไม่เข้า แต่ที่ต่างประเทศเนี่ยเข้าแล้วนะครับผมซึ่งผมก็ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดมาแล้วนะครับผมว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วบอกไว้เลยว่าเราจะมารีวิวแบบที่ยังไม่ได้ดูนะ รีวิวแบบรู้เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับผมให้ทุกคนฟังกันก่อนละกันนะครับผมเป็นการรีวิวแบบแปลกใหม่ที่สุดเลยนะครับก็คือรีวิวแบบไม่ได้ดูครับโอเคนะครับผมแต่ถึงผมจะไม่ได้ดูเองเนี่ยผมก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วนะแบบว่าทุกฉากในเรื่องแล้วนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างรวมไปถึง end credit ด้วยวันนี้ก็เลยจะมารีวิวแบบไม่สปอยก่อนละกันนะครับผมว่าสิ่งที่เราควรคาดหวังกับหนังเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างแน่นอนนะครับผมหากใครเนี่ยติดตามเรื่อง Venom ภาคแรกมาแล้วก็ติดตามตั้งแต่แบบตอนคะแนนรีวิวออกมาเลยเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะงงนะครับผมว่าทำไมคะแนนรีวิวได้น้อยจังแต่พอหนังได้เข้าฉายจริงๆเนี่ยนะครับผมคะแนนคนดูเองอ่ะกลับให้เยอะนะครับผมเป็นเพราะว่าเรื่องของ Venom เองอ่ะด้วยความที่พล็อตเรื่องมันเป็นพล็อตเรื่องที่ตรงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยถูกไหมนักวิจารณ์เนี่ยที่แบบว่าชอบหนังที่ซับซ้อนมีอะไรให้คิดเยอะอาจจะไม่ชอบนะครับผมและภาคสองเองเนี่ยก็มีลักษณะเดียวกันแม้ว่าคะแนนเนี่ยจะค่อนข้างจะดีกว่าภาคแรกนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับคะแนนจากนักรีวิวเองเนี่ยนะครับผมแต่พอมันฉายลงแล้วก็ลักษณะเดิมเลยครับก็คือตัวของ Venom เองเนี่ยนะครับผมทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากนั่นเพราะอะไรครับผมนั่นเพราะว่าจากที่ดูมาเนี่ยเนื้อเรื่องแม่งไม่มีอะไรเลยนะครับผมคือเห็นในตัวอย่างยังไงนะครับผมในเรื่องก็อย่างนั้นเลยครับจุดที่มันทำให้หนังเนี่ยน่าสนใจนะครับผมก็คือเคมีระหว่างตัวของทอมฮาร์ดี้ที่แสดงเป็นเอ็ดดี้บร็อกเนี่ยกับตัวของ Venom ซะมากกว่านะครับผมมันเหมือนเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้มากกว่าเรื่องของคาเนตซะอีกเรื่องของคาเนตเนี่ยนะครับผมถามว่ามันมีอะไรไหมคงบอกว่าเราจะไม่บอกต้องไปดูเอาเองนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นหนังที่น่าจะดูแล้วสนุกได้เลยนะครับผมถ้ามันเข้าโรงเนี่ยผมก็จะไปดูอย่างแน่นอนนะครับเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการหนังฮีโร่ที่มันแบบซับซ้อนอะไรมากมายอ่ะอยากดูฉากแอคชั่นสนุกสนุกมุกตลกเยอะๆสนุกสนุกแบบคลายเครียดอะไรแบบนี้ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากนะครับผมก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมกับคำนิยามนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ไอจุดพีคที่สุดของหนังจริงๆเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ end credit นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำ end credit กันให้ในคลิปถัดไปก็แล้วกันจะได้ไม่เป็นการสปอยเอาเป็นว่าดูหนังเรื่องนี้ไม่ต้องคาดหวังเนื้อเรื่องอะไรมากมายครับผมดูที่ตัวละครรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนนะครับผมคะแนนเพื่อนของผมเนี่ยให้มาอยู่ที่แปดเต็มสิบนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าผมดูเองจะมารีวิวอีกรอบนึงยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ